สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดเผ็ดกระดูกอ่อนนะคะ ผัดยังไงให้หมูอร่อยไม่เหนียวนะคะ มีความนุ่มนะคะ ทุกคน คนแก่ที่ฟันไม่ค่อยดีก็ทานได้ เพราะเขาไม่เหนียวมากนะคะ ทุกคน พร้อมแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ซึ่งวัตถุดิบก็จะมีเป็นกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกอ่อนใช้ 800 กรัมนะคะ พริกแกงเราซื้อมาแล้วเรามาโขลกเพิ่มพริกกับกระเทียมหน่อยนะคะ ทุกคน ก็ 50 กรัม กระชาย 50 กรัม พริกหนุ่มนี้ใช้ 2 เม็ด พริกไทยอ่อน 20 กรัม ใบมะกรูดนี้เด็ดจากต้น 4-5 ใบ แล้วก็กระเพราใส่ไม่ใส่ก็ได้ตามชอบเรานะคะ ทุกคน ส่วนเครื่องปรุงรสก็จะมีซอสหอยนะคะ นิดหน่อยไปใส่หน้าเตานะคะ ทุกคนปริมาณ แล้วก็น้ำปลาซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ ทุกคน ไปหน้าเตากันเลย ก่อนอื่นแล้วก็ใส่น้ำมันไปผัดพริกแกงเรานะคะ ทุกคน ไม่เยอะประมาณนี้พอ ตอนเราใส่พริกแกงนะคะ ทุกคนลงไปผัดเนี่ย ให้เราใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ทุกคน ถ้าใช้ไฟแรงผัดพริกแกงเราเนี่ยจะไหม้นะคะ ทุกคน ไหม้แล้วก็ไหม้ก่อนหอมนะคะ ทุกคน พริกแกงเราเริ่มหอมแล้ว เราก็เอาหมูลงไปผัดเลย เวลาเราผัดซี่โครง ถ้าเราผัดใช้เวลาเร็วหน่อย มันก็จะทำให้แบบเหนียวค่ะทุกคน เราต้องตุ๋นเขาไว้หน่อยนะคะ ใส่น้ำตุ๋นไว้สักพักให้เขานิ่มก่อน แล้วค่อยมาปรุงรสค่ะทุกคน สูตรเรานะ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะเราก็จะเติมน้ำไปตุ๋นเขาเคี่ยวเขาไว้ค่ะทุกคน เคี่ยวจนเขานุ่มค่ะทุกคน คือสูตรเราเราจะผัดให้นุ่มหน่อยไม่ให้เหนียว เคี่ยวง่ายดีค่ะทุกคน เราก็จะปิดฝาไว้ เคี่ยวจนหมูเรานุ่มแล้วเราค่อยมาปรุงรสนะคะทุกคน หรือบางคนจะเอาหมูไปต้มก่อนแล้วมาผัดก็ได้ แต่เราว่าถ้าต้มแล้วน้ำความอร่อยมันจะออกค่ะ ก็เลยต้องใส่น้ำเคี่ยวไว้อย่างเงี้ย ปิดฝาไว้แล้วก็รอให้จนหมูเรานุ่มนุ่มนะคะ ให้น้ำมันงวดลงนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ใส่น้ำไว้อย่างเงี้ย อยู่ที่ใครชอบผัดนุ่มๆ ให้หมูนุ่มๆหน่อย ถ้าใครไม่ชอบนุ่ม เนื้อหมูนุ่มเราก็ผัดไปเลยก็ได้ ถ้าชอบเหนียวๆนะคะ ทุกคน แต่ถ้าเราอยากให้หมูเรานุ่มเราก็ต้องใส่น้ำอย่างนี้มาตุ๋นไว้ก่อน แล้วค่อยปรุงรสนะคะ ทุกคน จะได้ ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนที่อร่อยนะคะ ทุกคน ไม่เหนียวนะคะ นุ่มผู้ใหญ่ทานได้ คนแก่ทานได้นะคะ ทุกคน เมื่อผ่านไป 30 นาทีนะคะ ทุกคน เราก็จะมาปรุงรสเลย ใส่ซอสหอย 2 ช้อนนะคะ น้ำปลา 1 ช้อน รสดีนิดหน่อยนะคะทุกคน น้ำตาลนิดหน่อย ซอสฝาเขียว 1 ช้อน เป็นช้อนนี้นะคะ ช้อนกินข้าว ช้อนแบนๆนะ ช้อนยาวนะ จากนั้นใส่มะเขือนะคะทุกคน ผัด ใส่มะเขือก่อน เพราะเขาจะสุกช้ากว่า ถ้าแห้งไปก็เติมน้ำอีกสักนิดก็ได้ คือหมูเริ่มนุ่มแล้วล่ะค่ะทุกคน เริ่มได้ที่แล้ว ขอน้ำอีกนะ เราชอบกินน้ำเยอะหน่อย เอาน้ำไว้ราดข้าวค่ะทุกคน ชิมรสก่อน ตัดน้ำตาลอีกนิดนึง อย่าลืมนะทุกคนช้อนเราใช้ช้อนแบนหน่อยนะ ไม่ถึงขั้นช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าเป็นช้อนโต๊ะนี่ต้องลดปริมาณลงเลยนะคะ ทุกคน อันนี้ช้อนมันแบนหน่อย ช้อน ถ้าไม่งั้นจะเค็มได้นะคะ ก็ทุกอย่างได้ที่ชิมรสได้ที่ก็ใส่กระชายนะคะทุกคน พริก ใส่ กะเพราเพิ่มความหอมอีก หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน แต่เรามีที่บ้านมันเยอะ ถ้าอยากใส่ก็ใส่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน นะคะทุกคนแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนเรานะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ผัด เทเลย เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดเผ็ดกระดูกอ่อนของเรา สูตรนี้จะทำให้หมูเรานุ่มนะคะทุกคน แบบไม่เหนียวอร่อยด้วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ